สวัสดีค่ะบัคเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดชุดปั่นจักรยานค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นงานเมกาล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 12,000 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า200-220 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการขออนุญาตประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า37 บาทนะคะ ปั่นค่ะ
ค่ะ
ปั่นอย่างเดียวค่ะปั่นตั้งแต่เที่ยงคืนยัน7 โมงเช้าปั่นต่อไม่รอแล้วลูกค้าจ๋าตั้งแต่7 โมงจนถึงเที่ยงคืนอีกรอบเลยก็ว่าได้ปั่นไปเลยค่ะลูกค้าจ๋าในหนึ่งกระสอบมีทั้งเสื้อค่ะมีเป็นทั้งกางเกงค่ะมีเป็นทั้งของอาจจะคล้ายๆกับเด็กโตเนาะ
ค่ะ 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 อ่ะ
แต่ว่าก็ไม่เชิงเด็กโตมากอาจจะเป็นผู้ใหญ่ไซส์เล็กนะลูกค้าจ๋าค้ามาบ้างนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะเป็นรวมชุดปั่นนะคะจะมีเป็นชุดวงชุดวิ่งนะคะฟิตเนสบ้างนะคะค่ะจะติดมาไนกี้ค่ะตัวนี้เป็นของไนกี้นะคะอันนี้นี่พี่เอ๋อันนี้สามารถว่ายน้ำได้เลยนะ
ใช่ค่ะ แต่ว่ามันเหมือนว่ายน้ำเนาะ
อ่ะใช่
มันเอาแบรนด์ไปวิเศษอะแล้วก็อ่ะมันเป็นเหมือนคล้ายๆกับอันนี้เหมือนว่ายน้ำอันนี้ก็เหมือนว่ายน้ำ
ใช่ค่ะ ใช่หนูว่ามันได้หลายอย่างเลยนะ
น่าจะทั้งว่ายได้
อ่ะได้
ทั้งนั่งว่าย
เอาเว้ยเดี๋ยว
ได้หมดค่ะลูกค้าจ๋าได้หมดสำหรับวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าราคาคุ้มนะ
ค่ะ
12,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋าสินค้าเหลือไม่เยอะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดคล้ายๆกับ ถ้าบนเนื้อหรือว่าเราไม่รู้จักแต่ว่ามันก็เป็นคล้ายๆกับว่ายน้ำเหมือนที่ว่าเนาะ
มันน่า อ่ะใช่เป็นเหมือน
แต่ว่าฟิตเนสก็ได้นะ
ฟิตเนสได้
อันนี้ฟิตเนสได้เลย
ใช่ใช่ค่ะ
โยคะได้เลยลูกค้าจ๋าเล่นโยคะก็ได้เป็นปั่นก็ได้หรือว่าจะเป็นว่ายน้ำก็ดีนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าก็อันนี้นี่เป็นปั่นอันนี้ตูดด้วย
ก็ได้เหมือนกัน อ่ะ
เป็นปั่นคล้ายๆกับสไตล์แบบนี้มีตรงรองก้นก็มีมานะคะ
ใช่ค่ะนะว่าบางตัวนี้คือสามารถใส่เป็น running ได้นะคะลูกค้าจะ
running คืออะไรคะ
วิ่งวิ่งวิ่งนะคะวิ่งนะคะเพราะว่าบางตัวเขียนเป็น
อ๋อโอ้เหนื่อย
running ก็มีมานะคะติดมานะคะ
อ๋ออ่ะได้เหมือนกันได้เหมือนกันได้ทั้งหญิงและชายค่ะลูกค้าจ๋าในหนึ่งกระสอบนี้นะลูกค้าจ๋าได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายราคาก็คุ้มค่ะลูกค้าจ๋าตกต้นทุนต่อชิ้นขออนุญาตประมาณการ37 บาทเท่านั้น
ค่ะ
ชอบกระสอบนี้ก็ F ได้รับเป็นกระสอบใหม่เอาไปลุ้นเองก็ได้ลูกค้าจ๋าหรือว่าจะซื้อ2กระสอบเพื่อจะได้ส่วนลด 1,000 บาทก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าใครสายกีฬานะคะขายกีฬาอยู่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเอาไปค้าไปเสริมได้เลยขายพวกกางเกงฟิตเนสนะลูกค้าจ๋าชุดว่ายน้ำเอาหมดนี้ไปค้าไปเสริมได้ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะใครสนใจ CF กระสอบนี้ก็ได้หรือว่าเป็นกระสอบใหม่ก็ได้แต่ว่ากระสอบใหม่ไม่ได้การันตีนะคะลูกค้าจ๋าอาจจะเป็นเสื้อเยอะกางเกงเยอะหรือจะเป็นเสื้อล้วนหรือจะเป็นกางเกงล้วนไม่ได้การันตีนะคะ
ใช่ค่ะง่ายเป็นรวมๆนะลูกค้าจ๋าเป็นรวมๆอุ้ยตัวนี้คือยืดเยอะมาก
ใช่ค่ะไนกี้ค่ะ ได้
คือแบบว่าอุ้ยอันนี้ค่ะน้ำเกือบใส่ได้นะเนี่ย
อ่ะ เพราะเขายืดใช่ไหมเป็นเหมือนเนื้อไดฟิตเนาะยืด
นะ ยืดจริง ประมาณนั้นแล้วยิ่งเป็นบางตัวเป็นแบรนด์ค่ะไนกี้มีมา Uniqlo มีมานะลูกค้าแต่อุ้ยแบรนด์เยอะนะ
ค่ะ
แบรนด์ส่วนมากจะเป็นแบรนด์กีฬาที่บ้านเรารู้จักนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าสนใจกระสอบนี้พูดคุยสอบถามเข้ามาก่อนได้หรือว่าจะ F เลยก็ได้นะได้ตามรีวิวนี้เลยค่ะลูกค้าจ๋าหยิบไป1ตัว2ตัวไม่มีแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นป้ายห้อยค่ะลูกค้าจ๋าน่าจะเป็นผ้าที่แบบใส่แล้วเย็นค่ะลูกค้าจ๋าน่าจะไม่อึดอัดเนาะใส่ปงใส่ปั่นใส่ฟิตเนสใส่วิ่งนะคะลูกค้าจ๋าเขียนว่าคูแม็กมานะคะน่าจะเป็นกางเกงที่แบบว่าใส่แล้วเย็นนะคะลูกค้าจ๋าใส่สบายนะคะ
ใช่ค่ะ ป๊า ด
ค่ะอุ้ยลาย
อุ
ไน้กี้ด้วย
ย สวยเลยลูกค้าจ๋าตัวนี้สวยมากเป็นประมาณไซส์ M นะลูกค้าจ๋าไซส์
ค่ะ
M เป็นของไนกี้ป้าดไดโรเดอร์ จำเป็นไหมต้องออกกำลังกายไม่จำเป็นนะ
ค่ะ
เราใส่ขึ้นห้างได้สบายๆ
อ่ะได้
คือไม่ต้องอายใครเลยลูกค้าป้ายืดเด้อตัวนี้ยืดนะลูกค้าอุ้ยฟิตเนสได้นะ
ฟิตเนสได้อันนี้ก็ฟิตเนสได้
ไม่จำเป็นนุกฟิตเนสได้ไม่จำเป็นต้องปั่นนะอู้ลูกค้าจ๋ายืดได้เยอะมากและเป็นเนื้อผ้าที่ไม่ย้วยอ่ะ
ค่ะ
เวลาเราดึงแบบนี้คือมันเด้งกลับคืนมาเป็นสภาพเหมือนเดิมลูกค้าจ๋าดูค่ะความใหม่ความสะอาดแล้วก็คุณภาพเกรด A เกรด A ค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้แต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนด่างชำรุดอาจเจอบ้าง 5-15% ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะอาจเจอค่ะเจอเสียเอวยืดยางตายบ้างนะคะลูกค้าจะอาจมีนะคะเรื่องสีสันค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าก็ไม่ได้เน้นสีฉูดฉาดมาก
ใช่ค่ะ
แต่ว่าสีสดใสก็มีมานะมีติดมาแต่ว่าส่วนใหญ่จะเน้นเป็นแนวแบบพรางหุ่นเนาะเป็นสีดงสีดำนะคะลูกค้าจ๋าใส่แล้วดูเพรียวดูเรียวเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าพูดคุยสอบถามเข้ามาก่อนได้ไม่ได้เล่นแนวนี้ลูกค้าจ๋าอย่าเพิ่งออกไปจากไลฟ์สดนะเดี๋ยวเราไปสะบัดต่อค่ะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดเสื้อกีฬา
ค่ะ
ท่อนล่างไปแล้วอย่าลืมไปท่อนบนนะลูกค้าจ๋าวันนี้เราจุๆกันไปเลย
อ่ะ
สามารถซื้อไปขายคู่กันได้นะไปเปิดร้านยังได้นะลูกค้าจ๋าราคาแบบนี้ประหยัดแบบนี้ต้นทุนต่อชิ้น37 บาทมีแบรนด์ชนะค่ะ
มีไนกี้ค่ะ
มีแบรนด์จ้า
มีอาดิดาสค่ะมีโยเน็กค่ะ
มีค่ะ มี
และก็หลากหลายนะคะลูกค้า ASICS ก็มีมานะเหมือนเห็นคุ้นๆนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ ในคงไนกี้ก็มีนะลูกค้าจ๋าอุ้ยแบรนด์เยอะอยู่นะ
ใช่ค่ะ
แบรนด์ส่วนมากจะเป็นแบรนด์กีฬาทั่วๆไป Under ค่ะลูกค้าจ๋า Under
โอ้ Under ก็มา
Under ก็มีมาแขนยาวแขนสั้นนะลูกค้าจ๋าขายาวขาสั้นนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าอาจจะมีเป็นกางเกงว่ายน้ำนะ
รีบอกค่ะ ใช่ค่ะเกงฟิตเนสเกงว่ายน้ำ
เสื้อว่ายน้ำเนาะ กางเกงฟิตเนสกางเกงว่ายน้ำอาจจะมีค้ามาบ้างนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจากคาคาปนๆมาอาจจะมีเป็นเสื้อวิ่งเสื้อฟิตเนสติดมาด้วยนะคะลูกค้าจากคาคาปนๆมา
แล้วได้ทั้งสองอ่ะได้ทั้งหญิงและชายอ่ะได้ทั้งแบบว่าคลาสไซส์ด้วยนะลูกค้าจ๋าแต่ป้ายห้อยเยอะอยู่นะอุ้ยตัวนี้แบบว่าปั่นรองก้น
ใช่ค่ะ อ่า
เนื้อผ้าเบาบางมากน่าจะเป็นเนื้อผ้าของไดฟิกนะลูกค้าจ๋าป้าดูค่ะยืดบักหลายแม่นี้น้ำใส่ได้
ค่ะโอ้ได้
ได้เลยใส่แล้วโห รัดติ้วริ้วเลยค่ะนะ
เกี่ยวเลย
ไม่ใช่เดียวรัดติ้วริ้ว
อ่ะ Under ค่ะ Under มีมาค่ะลูกค้าพี่แอลตัวนี้คือสีเจ็บนะ
แต่ว่าน้ำใส่ไม่ได้ผ่านให้เร็วค่ะ
เป็น อุ้ยได้อยู่แต่ติดแขนนะ
อ๋อ ใส่ท่าไหน
ยืดนะ ผ้ายืด
ไม่ใส่ท่าไหน
ผ้ายืด
อ๋อผ้ายืด
ผ้ายืดมากแต่ว่าแขนไม่ยืด
แต่ว่า ใส่แล้วเดือดช่วยด้วยช่วยถอดให้หน่อย เอาง่ายๆค่ะไซส์ส่วนมากขออนุญาตเป็นประมาณไซส์ M เป็นหลักนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าแล้วแต่ลูกเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บางกระสอบอาจจะเป็นไซส์ XL หรือไซส์ L มาเยอะแล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบนะคะ
อันนี้เหมือนจะเป็น Converse อันนี้เหมือนจะเป็น Converse ไหมคะลูกค้าจ๋าตัวนี้นะโอ้น่ารักตัวนี้คือใส่เป็นฟิตเนสได้เลยพี่แอลจ๋า
ได้เลย
ได้นะตัวนี้นะคะ
ได้ค่ะ อ๋อเขามีโครงข้างหน้า
อ่ะใช่
อ๋อว่ายน้ำได้
ว่ายน้
เอาง่ายๆในหนึ่งกระสอบนี้มีว่ายน้ำปนนะลูกค้าจ๋าฟิตเนสก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นปั่นก็ได้
ำค่ะ ได้ ได้ค่ะ
หรือว่าเราจะเป็นกีฬารวมดี
อ่ะได้นะ
เนาะกีฬา 3ประเภทคือรวมแล้วนะ
ได้เพราะว่ารวมๆเลย ใช่ค่ะ
คือถ้านำไปขายนะ
under ค่ะ
7 นาทีเสร็จแล้วเก็บจบแล้วตอน
7 ได้อยู่มาแล้วค่ะ
อ่ะโอเคค่ะลูกค้าจ๋า
ลูกค้าจ้ะ
ขออภัยลูกค้าด้วยเมื่อสักครู่นี้นะลูกค้าจ๋าสัญญาณเน็ตหายไปต่อค่ะลูกค้าจ๋าไม่รอแล้วช่วงนี้ฝนฟ้าคะนองลูกค้าจ๋าจะแดดช่วงบ่ายๆเลิกขายผ้า ไปแบบว่าสภาพอากาศดีกว่า
ใช่ค่ะ
ช่วงเย็นๆฝนตกค่ะลูกค้าจ๋า
พยากรณ์อากาศ
ได้ค่ะพยากรณ์อากาศดีกว่าเป็นหมวดค่ะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดชุดปั่น
ชุดรวมปั่น
ชุดรวมปั่นจะบอกว่ามีทั้งแบบว่าว่ายน้ำ ปั่นจักรยานแล้วก็ฟิตเนสนะคะลูกค้าจ๋าผู้หญิงผู้ชายนะคะค้ามาอยู่ในนี้นะลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็นงานรวมนะคะงานญี่ปุ่นกับงานอเมริกาล็อตไอทีนะลูกค้าจ๋าราคา
ฟิตเนสใช่ อาดิดาสค่ะ
12,000 บาทต้นทุนต่อชิ้น37อุ๊ย
ว่ายน้ำว่ายน้ำค่ะขาสั้น
สวยอะ อันนี้แบบปั่นก็ได้ว่ายน้ำก็ได้ขอให้ขนาดไซส์ใส่ได้นะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าอันมีเอวยังเสียยังตายนะลูกค้าจ๋าที่ต้องเอาไปซ่อมเอาไปเปลี่ยนเอวยางอะไรเงี้ยต้องมีบ้างนะลูกค้าจ๋า5
ได้
ถึง 15% ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัตรนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะซื้อเยอะรถเยอะนะคะซื้อ2กระสอบไปเจอด้วย 1,000 บาทได้เป็นสมาชิกด้วยนะคะ
ได้ ค่ะลูกค้าจ๋าโปรยั่วๆนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าโปรใกล้จะหมดแล้วนะสำหรับเดือนนี้พ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์โปรโมชั่นโปรราคาพิเศษอย่าลืมกันเลยทีเดียวนะคะ
โปรยั่วมาก ใช่ค่ะ
อ่ะสุดคุ้มกันเยอะๆล่าสุดตากล้องหาวนอนแล้ว <laughs> ล่าสุดตากล้องหาวนอนแล้วนะลูกค้าน้ำค่ะใส่น้ำอีกแล้ว
ค่ะ
ใส่น้ำอุ้ยแต่ว่าที่ว่ายืดเยอะมา
บาท
ก ยืดเยอะมากอ่ะอันนี้เราประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ ส่วนรายการค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นชุดปั่นนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นงานเมกาล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 12,000 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า200 ถึง 220 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการ37 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะเป็นทางไลน์ Facebook นะคะเว็บไซต์ IG จะเป็นเบอร์โทรนะคะมาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะฝากติดตามหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ